สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ดูลูกชายนะทุกคนเนาะโอ้โหเช้านี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ อัปเดตให้ ทุกคนทุกท่านได้เห็นเนาะว่าเช้ามาโตโน่ทำอะไรบ้างครับโตโน่เริ่มหิวแล้วครับ ทุกคนก็ สวัสดีครับผมหล่อไหมครับโอ้ยผมอ้วนด้วย ผมก็ยาวเอ๊ะ หนูกินอะไรหรือยัง ยังก่อนยังก่อน รูปหล่อประจำบ้านขวัญใจหลายๆคนอยู่ในบ้านเนาะทุกคนเนาะก็นี่แหละเนาะ ก็มีความสุขในการที่มีลูกคนนี้อย่างมากเลยเนาะ
ใส่ปากด้วยเหรอ
ใครวะ หนูหิวหรือยังหนูหิวหรือยังครับ หนูนี่หนูโน่หิวหรือยังครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะเช้ามาก็เขาจะถามหาของกินเขานะ ขนมก็หมดวันนี้สงสัยพ่อจะได้ไปเซเว่นแต่เช้าแน่เลย วันนี้ อุ้ยตื่นเช้ามาต้องมีหนมมีลูกชิ้นให้ไอ้นี่เขาเนาะที่จริงอ่ะ เราก็ไม่ค่อยได้กินให้กินอาหารคนเนาะส่วนมากเนาะก็จะเป็นอาหารของเขาเนาะ บางทีก็สงสารเขานะทุกคนเนาะเราก็ให้กินแต่อาหารเราอะไรงี้ให้แต่กินอาหารเขาเนาะอาหารเม็ดอาหารอะไรอย่างงี้บางทีก็สงสารเนาะ ก็อยากให้กินของไอเราบ้างเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็หลายๆคนเลี้ยงก็คงจะรู้เนาะเพราะว่าพวก ที่พันธุ์เล็กนี่เนาะมันไม่ใช่เหมือนหมาไทยบ้านเราเนาะหมาไทยบ้านเรามันก็เลี้ยงง่ายเนาะกินอะไรก็กินได้เนาะแต่ว่าหมาอย่างนี้ก็ต้องดูแลเขารักษาเขาเป็นพิเศษเนาะ ก็ไหนจะฉีดวัคซีนอะไรอย่างนี้เนาะทุกอย่าง นี่หันหน้ามาทางนี้สิลูกหันหน้ามาหาแม่แม่นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับอ๋อสวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว สวัสดีแล้วครับ สวัสดีแล้วครับเช้ามาก็จะนี่แหละเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ ว่าจะถ่ายให้ FC ได้ดูได้เห็นกันเนาะตอนที่เขานอนหงายเนาะเวลาแม่ไลฟ์สดอะแบบว่าเหมือนกับว่า บางทีบางอารมณ์เขาก็อยากให้แม่ถ่ายให้ลงคลิปลงอะไรเนาะทุกคนเนาะบางทีแม่ก็จับกล้องมาไม่ทันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ โอ้คุยกับแม่แม่ FC ที่ลูกสวัสดีครับผมโตโน่ครับผม เช้านี้ผมก็จะหิวไม่เยอะแต่ว่าตอนเย็นนี่จะไม่ยอมเนาะถ้าเป็นตอนเย็นแล้วก็จะโวยวายอย่างหนักเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้น มาทางนี้สิลูกมาทางนี้มาทางนี้แม่ให้กินทางนี้มาเร็วๆมานอนที่ตัวเองก่อนมา มา ครับผมครับผม ถ้าออกข้างนอกปุ๊บก็จะวิ่งปั๊บนะโตโน่อะมันไม่เหมือนแบบว่าในบ้านส่วนมากเขาก็จะนอนเนาะนอนเล่นแล้วก็มองซ้ายมองขวาเขาเป็นแบบว่า แต่ก่อนเขาเห็นผู้คนเยอะเนาะรถวิ่งผ่านหน้าบ้านแต่มาอยู่ตรงนี้มหาสมุทรสาครนะทุกคน ก็จะไม่มีรถใครผ่านมาน้อยครั้งเนาะ น้อยครั้งบางทีเขาก็วิ่งไปเห่านะอย่างนี้เนาะทักทายทักถามเขาอย่างนี้เนาะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมหัวยาวมากเลยครับ สวัสดีครับอ่ะพูดคุยพูดคุย สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามา ดูคลิปย้อนหลังให้เนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดไลค์กดแชร์เนาะบางทีก็พูดแบบว่าโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับโน่โน่ขอฝากพ่อช่องหลอดชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ